หน้าขวาพี่นกเปิดแล้วยกเข้าไปให้กับพี่ก้องแบบนี้ครับโอ้โห ไม่ต้องห่วงครับคนนี้ โอ้โหกระจายครับ โอ้โห พี่นก โอ้โหแล้วดูครับ อยู่ที่จังหวะนะครับ โอ้โห โอ้โห ต่อศูนย์ครับดูจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วมาหน้าขวาอีกแล้วลูกดอกด้านหลังไปครับลูกนี้ครับ เกมเสิร์ฟของเสี่ยนกครับ ต้องเก่งต้องมาแล้วครับแล้วหน้าขวาโอ้โหแล้วพี่นก ไอ้มากครับวันนี้ โอ้โห ไม่ต้องรับครับ ดูเกมเสิร์ฟของเสี่ยนกลูกนี้ครับแล้วเสิร์ฟโอ้โหน้องเก่งเปิดแล้วโยกขึ้นมาดูขึ้นเตะลูกนี้หายครับ ที่เกมเสิร์ฟ ขวาครับ โอ้โหถึงหน้าเน็ตแล้ว โอ้โห เสี่ยนก โหดเกิน นู้นนะครับบุรีรัมย์เดินสายนะครับพี่นกหน้าขวามาเจ้าเก่งเปิดแล้วยกขึ้นมาไหลถึงหน้าเน็ตลูกนี้แล้วก็ 100% ครับ มาดูว่าจะเสิร์ฟไปไหนแล้วฮุกหน้าขวาหลุดครับ ยังไม่มีให้เห็นเลยนะครับที่ผมดูอยู่นะ โอ้โห โอ้โหเกมหยอดเสี่ยนกลูกนี้ครับ เปลี่ยนมาหน้าซ้ายโอ้โหแล้วซ้ายผ่านตลอดครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าเก่งไม่มีที่ให้ผ่านครับการเสิร์ฟลูกนี้ของเจ้าเก่งน้อยประขามแล้วดูจังหวะการเสิร์ฟมาหน้าขวาเปิดอยู่ครับเสี่ยนก ยกกลับเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วใส่แล้วครับลูกนี้ครับ อ๋อเหรอครับเพจไหนครับ โอ้โหลูกนี้หลุดยังได้อยู่ครับเจ้าเก่ง ยอดมนุษย์ตีหัวโอ้ตีหัวไม่เป็นจริงครับน้องเก่ง โอ้โหเจ้าเก่ง แล้วก็ต้องยอมเลยครับว่าดีมากจริงๆครับพี่นกพี่ก้องดูครับสปิริตน้องเก่งครับถึงแม้จะแพ้ครับแต่ไม่มีใส่อารมณ์ครับ